สวัสดีค่ะ ได้กลิ่นต้มเครื่องในนะคะ หอมสมุนไพรมากๆเลยนะคะ แต่เช้าเลยวันนี้ ส่วนเด็กน้อยนะคะ ตื่นสายนะคะ ก็ไม่อยากกินข้าวนะคะ
อันนี้เป็นมะม่วงที่บ้านนะคะ คือแบบพ่อหาแต่อะไรมาให้กินเต็มไปหมดนะคะ กินไม่ทันกินไม่ไหว ในตู้แช่ในอะไรก็มีแบบ ผลไม้ที่แนนชอบนะ
ตรงอันนี้นะ แล้วเขาก็ค่อยซิมปลายมันตัวอันนี้บ่แม่นตัวนี้
ส่วนแม่นั้นก็หา
อันแม่บัตร
เครื่องซีลออกมาให้แล้วนะคะ จะเริ่มแพ็คของกลับบ้านแล้วนะคะ
อันนี้ว่าเขาใส่ถุงใจเสร็จแล้วเขาก็ค่อยซีมตรงนี้อีก
อืม ลุงจะเอาสับปะรดไปส่งนะคะ ญาติเนี่ยปลูกสับปะรดเกือบเกือบทุกคนนะคะ ทำไร่สับปะรดแล้วก็เอาไป เอาไปส่ง แต่ว่าตอนนี้มันจะหมดแล้วนะคะ มันก็เลยหัวเล็ก มาก็ ไม่รู้จะเลือกเอายังไงเนาะ ยังไม่ได้ไปดูสวนสับปะรดเลยนะคะ จริงๆอ่ะ จริงๆแล้วสับปะรดเนี่ยถ้าเหลืองแบบนี้ก็คือเขาจะขายราคาเกรดตกลงมานะคะ เนี่ยถ้าเป็นเหลืองประมาณเนี้ยเหลืองเขียวเนี่ย ก็จะราคาดีหน่อยนะคะ แต่ถ้าลูกเหลืองๆแบบนี้เลยเขาจะคัดเป็นอีกเกรดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะเอาขโมยเอาสักสองลูกนะคะ วันนี้แม่แกงหน่อไม้แล้วก็ทำส้มตำให้แนนกินนะคะ เพราะว่ามีแต่แนนทำให้กิน วันนี้แม่ก็เลยจะทำกับข้าวให้กิน ก็เลยทำกับข้าวให้กินนะคะ ก็แกงหน่อไม้ แล้วก็แนนทำยำ แล้วก็แม่ตำส้มตำให้ด้วย กว่าจะได้กินนะคะ อะไรแต่ละอย่างคือแบบแห้งหมด เพราะว่าทำไปด้วยขายของด้วยวิ่งด้วยโทรศัพท์ด้วยญาติมาหาด้วยนะคะ กว่าจะได้กินข้าวก็ปาไปนี่ก็จะบ่ายโมงแล้วนะคะ กำลังจะไปนานะคะ แม่ไปก่อนเนอะ ยายเฝ้าบ้าน บ่โดน
上からもうちょっと通りかけていこうよ。
จ้า เออคาเกเต เดี๋ยวจะพาลูกกับพ่อไปนานะคะ เอาเครื่องดื่มไปก่อน もういい、閉められないよ。うん、ちょうどいい。うん。
でもこうやって見られないのが
後ろ乗る？
乗んなくていい。
危ない危ない。
乗んなくていい。
こっちこっち。
俺だって近いんでしょ。
こっちで。
やった。
<laughs> やった。いいよ。เออ <laughs> มันดีใจมันสิได้นางหลังมันบ่เคยนาง ไปโยช ปะไปเหรอ
ね、ど、
乗ったことないでしょ？
ね、どうぞ。
ดูหน้าคนดีใจ ไปนาครับ อืม ทำโบมินิกุเนะ ผมไปนาครับ ไม่เคยนั่งโอเคไม่เคยนั่ง ดีใจดีใจ ฝนก็จะตกนะคะ แต่ว่าพ่ออยากพาไปอยากตอนแรกจะไปเอาทุเรียนแต่ว่าที่สั่งทุเรียนไหมนะคะ แต่ว่าทุเรียนอ่ะเขาตัดหมดแล้ว เพราะว่ามาถึงบ้านแล้วก็คือลืมนะคะเขาก็เลยคิดว่าจะไม่ได้ไปเอานะเขาก็เลยแบบตัดหมดแล้วนะคะ ทุเรียนหนองคายนี่นะคะ ทุเรียนแถวบ้านนี่แหละ แล้ว ทางเข้านานะคะ นี่
びっくりした。
สวนมะพร้าว ตามจริงอ่ะจะให้เขามาตัดหญ้าให้นะคะ แต่ว่าพ่อไม่ได้มาด้วยก็เลยแบบว่าไม่มีเวลานะคะ อี๋ สวนมะพร้าวตานัดนะจ๊ะ เดี๋ยวจะมาพ่อจะทำเถียงนาน้อยนะคะ มาลูกมา อันนี้ก็กำลังโตนะคะ กำลังโตแล้วลุงมาปลูกมะเขือใส่ อืมโอ้มะเขือเกี้ยว ที่ข้างๆก็เป็นบ้านพี่สาวเพื่อน <laughs> นั่นมันตาบัดอยู่โน่นนะคะ ตาบัดพี่ชายพ่อที่ว่า หูไม่ค่อยดีนะคะ อืม กำลังงามเลยนะคะมะเขือ
พ่อปลูกปีกไก่ได้เห็นปะ
นี่ปลูกปีกาย
แมนแมน
ปลูกปีกายนี้นะคะพ่อบอกว่าปลูกปีกายกำลังโต อันนั้นปลูกตั้งปีแล้วนะอัน
ตอนนั้นปลูกได้สามปีสี่ปีแล้วนะ
อ่า อันนั้นต้นใหญ่ปลูกสี่ปี
ไอ้ที่งามๆพวกนะข้างในพวกนะ มันจะเริ่มออกดอกแล้ว
อ่า
แต่ว่าพ่อบ่ได้ตัดหญ้าตอนแรกพ่อสิตัดหญ้าตัดหยังมันบ่ได้เฮ็ดจังวะ
เออสนั่นจังเห็ด <laughs> ถ่ายถ่ายรูปอ่ะ
เออถ่ายเออถ่ายถ่ายกับตาบัดนะ
ถ่ายรูปอ่ะ นั่นแหละป้าป้ามาให้เต้
หันหน้าเงยหน้าขึ้น เออ เออ
แม่ป้ามาให้เต้อืม
เออ
อืมถ่ายรูปแล้ว อาเกียวมีเต้ลูกก็จิมีเต้ ยิ้มด้วยสมัย โอเค อ่าแล้วก็ อ่านัตสึ นี่ほらさナッツだよってあるから
花の色、花とかでわかる。
<laughs> ก็เป็นไกด์อย่างดีนะเออ ฮะほら、マキオタなんかあの果物あるよって言ってみて。ชอบหลานมากนะคะ ไปหาทุกวัน ลุงแกแบบว่าเหมือน เหมือนจะแบบว่าไม่เต็มร้อยแต่ว่าขยันมากนะคะ อันนี้ปลูกแล้วก็เอาไปขายนะคะ ขายที่บ้านหน้าบ้านกับแม่นั่นแหละนะคะ ก็คือมีอะไรก็ช่วยกันนะคะ ถ้าบางทีอาจจะไปขายที่อื่นอย่างเงี้ย ก็ ก็มีนะคะ แต่ว่าถ้ามันยังน้อยๆอย่างนี้อยู่คือมันออกไม่เยอะ ก็จะไปฝากแม่ขายนะคะ ถุงละยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้ก็คือต้นสับปะรดนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นไร่สับปะรดของอานะคะ ไม่ใช่ของพ่อนะ นี่เป็นไร่สับปะรดของอานะคะ แล้วก็ทุ่งนาเราก็อยู่ข้างล่างนะคะ นู่นนะคะ ฝั่งโน้นทุ่งนาของบ้านเนี่ยจะอยู่ข้างในนะคะ อันนี้เป็นที่รวมๆกันนะคะ ของญาตินะคะ
มันเป็นไง
อืม อืม เอาตู้ป่านให้ฟาร์มงัวว่ะเอ้ยการบ่เนี่ย ฟาร์มงัวไอ้การ แอบดูฟาร์มวัว ฟาร์มวัวของ ของเพื่อนนะคะ พ่อเพื่อน อยู่ข้างๆกัน อันนี้เขาเรียกอะไรอะหมัก ภาษา หนองคายเรียกว่าบักหมักเกน <laughs> หมักเกน
牛？
อืมโอเค ตาจะเถียงน้อยไว้ให้อากิว มาเถอะหนาที่เฮ็ดเถียงน้อย
เฮ็ดจังไดมันบ่มีเวลาเนาะ
เออกับ ยามเฮ็ดยามไหนพุ่นล่ะ อันนี้เจาะบาดาลแล้ว อันนี้เจาะเท่าไหร่ก่อนเนี่ยพ่อ
สามหมื่นสองหมื่นแปดสามหมื่นนั่นแหละ
เจาะบาดาลยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวจะทำเถียงนาน้อย
เดี๋ยว
มาคราวหน้าก็ได้มาเถียงนาน้อยแล้วเนาะ อันนี้อีหยังเนี่ย
ข้าว ใส่ ไฟเลยเนี่ย
ไฟอัน
ไฟ
บาดาลนี่วะ
ไฟบาดาลนี่
โซลาร์เซลล์วะ อ๋อต่อมา
บ่แล้วไฟฟ้านี่แหละ
อ๋อ
พูนไฟฟ้านะ
ต่อมาจากบ้านทางยายบ้านยายบ้านนั่นวะ
อืม
คุณครูน่าจะเดี๋ยวเกี่ยว そう。อืมอืม あ、今日แม่หนักลูกちょっと重い重いちょっと
กอดคอรถ
ตาก็ตัวเล็ก <laughs> อุ้มหลานไม่ไหว ตาก็เล็กลงเล็กลง หลานก็โตขึ้นโตขึ้น
อยู่ทั้งพุ่นอ่ะแนนอยู่ทั้งอันหมุงงามๆมันต้นมันสิลักษณะเนี่ยเห็นว่ามันมันต้นไม่จะเริ่มออกดอกมันมันออกดอกหลายต้นแล้วอยู่ขนาด
จ้ะ
ต้นยังไงแบบเนี้ย อะไร
ขอบคุณครับตาด้วยนะลูก ขอบคุณครับเรียง ขอบคุณครับตาครับ
กล้วยพ่อ แต่ก่อน
バナナ
แต่ก่อนมันเป็นปลาบักข้าวเอินปลากล้วย
อืม
บักข้าวไงแล้วมันนั่น
เมื่อก่อน
มันมีกล้วยกินไปที่พ่อก็เลยมาปลูกไว้เห็นบ่เสือกงามงาม
เขาบอกอ๋อแม่เราโทรมาให้ตัดใบตองเมื่อเฮ็ดหมกหวา
บ่บ่แล้วว่าย่านฝนตก
นะคะอันนี้ตาบัดปลูกเผือก อันนี้อย่างแล้วนี่ ดำๆนี่
ตายอย่างน้ำหยดแล้ว
โอ้ย เรามีคนนำหยุดทุหมาตุบัด
ตั้งตัวตัวหน่อยดิ
สับปะรดลูกอันเนี้ย พายนับพูด ใส่พ่อ โอ้
เอาไปกินบ่
เดี๋ยวจะเอาเมื่อบัดยางเมื่อก่อน
แต่ว่าต้องสีสีได้อยู่หรอก
พอดีกินหันละนี่ พายนับพูดนะคะ อันนี้เป็นสับปะรด ก็จะเป็นแบบนี้นะ เยี่ยพายนับพูด
ลาบมันเมื่อคนมาแบ่งหรอก
เดี๋ยวตอนกลับเราจะเก็บไปที่ อาโรเอ
わかんないもん。
でも似てるよねアロエでもね
ฉีดยาบ่ไหวเลย ปลูกความกันได้เลย
ปล่อยถิ่มมันหมดเนี่ยมันเนี่ย
บ่ปล่อย
โอ้จังมาลอกดึงหญ้าออก
มันบ่เรียกเขาสิได้มัน
จังมาเอาหญ้าออกกันวะ
ฉีดยาอีกฉีดยาอีกเทื่อนึง
อ๋อฉีดยาแล้วมันตายแต่หญ้าวะ
แม่นฉีดตายได้ยาอืม
บักนัดบ่ตาย รอด้วยค่ะ มาเต ไปดูข้าวนะคะทีนี้ พาหลานไปดูข้าวหรือไปดูหญ้า ฮะ
ยาบ่ตายดีตั้งแต่ยา
จึงหญ้าติ อันนี้หนองน้ำอีหยังคะนี่
สา
สาตุลีวะ
บ่สาแม่มังแค่
โอ้แล้วจุกสานี่วะ
ขายดินเขาแสนนึงเขาไปเฮ็ดอัน ตะลิงโคกเชือกแล้วเขามันได้สา
トゲ痛い。
เขาเจ้ามาจุกให้เลี้ยงป่าอยู่อ่ะพ่อสาหน่อย
บ่
沼
มาขโมยสับปะรดยายน้อย
โอ้ยหมดหมดลาย
สับปะรดเอตาหมดเต็มหมดติ
โอ้หมดหมดหมดไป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 
สับปะรด ほなパー持ってるあのあのアリいっぱいある
มันจับมาได้หรอกไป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 
アリおい
ไปไปเดินไป
いや
本当だ、あるよ。
アリ痛
หมดงาม หมดงาม
い痛いのこのアリ
いや、ヒアリは、
หน่วยใหญ่อยู่นะพ่อ
อืม
เอาหน่วยใหญ่ของเจ้าเนาะ
黒いんですよ。ヒアリは、あの、金色っぽい。
อย่างเนาะ โอ้
金色というか。
หมด ไป
นี่นะคะพวกเราอยู่บ้านนอกนะคะเวลาจะกินผลไม้ทีนะคะก็นี่แหละกล้วยนะคะ กินของที่มีในสวนเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเราปลูกสับปะรดเราก็กินสับปะรดนะคะผลไม้ ก็ตามสวนตามไร่ตามสวนก็จะปลูกอย่างนี้นะคะ ลำไยนะคะแล้วก็อันนี้ต้นมะขาม ต้นมะขามต้นนี้เนนกินตั้งแต่ตอนเนนเด็กๆนะคะ ตอนนี้กำลังเป็นลูกอ่อนๆอยู่นะคะแล้วก็ลูกดำก็น่าจะของปีที่แล้วนะคะ ลูกอ่อนๆเล็กๆก็ก็ ตาบาด
サバ
น้ำส้มครับ น้ำส้ม オレンジジュース
ナンソンカ
<laughs> ดีใจดีใจมากนะคะ เห็นร้านโอเค น้ำส้มครับถ่ายรูปอีกแล้วขอถ่ายรูปอีกแล้ว <laughs> เฮีย อีเยอะอาเกียวอืม ถ่ายแล้วอาเกียวตั้งแต่วันแรกคือมาแล้วแบบเจอ
こも飲んでいい？
อืม เจอคนไทยนะคะ เจอญาติเจอป้าเจออาอะไรกอดก็ร้องไห้นะคะ อยากกลับบ้าน แต่ว่าเริ่มชินแล้วนะคะนก็บอกว่าเออที่ที่ไทยอ่ะถ้าเขากอดเขาลูบหัวแสดงว่าเขารักเขาเอ็นดูนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อากิวก็ได้เรียนรู้นะคะ อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ทั้งพ่อทั้งลูกนี่แหละนะคะนั่นก็ นั่นก็บอก แล้วก็อธิบายให้ลูกเข้าใจนะคะ ในในบางอย่าง
これ閉められない。
ไอชิเมชิเมนะในนักเตมいいよแซ่บบ่ เมื่อยบ่เฮ็ดเวียกนะ
นะ
เฮ็ดเวียกเมื่อยบ่
られないように設定されてるんじゃない？
ว่าเนี่ยนะละ
เอาเมื่อยหรอกนะได้เงินน่ะเนาะ
มันบ่ฮ้อนนะมันแดดมามันฮ้อนมันเมื่อยเลยนะ
เออมื้อนี้มันบ่ฮ้อนเนาะอันบ่ฮ้อนเนาะฮ้อนกับเซาเนาะ
เออแล้วก็เตาละ
เออ
เปิดน้ำมา
นอนเปนบ่
โอ้ อายเยอะเยอะ
อาเกียวหุ่นคำป้ายแต่อาเกียวชัยโย
เยอะ อาเต็มเยอะ
ชนแก้ว
อาเต็ม
อาชนแก้ว
เอ อเต็มเต็มเต็มละ ครับปะ ครับไหม
แซ่บไหมอร่อยไหม อร่อยไหม
เอออยากเป็นว่า
อร่อยครับแซ่บอยู่สัน
อืม ที่แม่ว่าเอ็มร้อยที่แม่เอ็มร้อยเราบ่เป็นว่าล่ะ
กินไปแต่น้ำนี่ล่ะ อร่อยเจ๊
เนี่ยเออ บ่เคยพ่อไม่เคยมาเลยโอ้นะ
พ่อพอนุ่มมีสินนเหรอเอาน้ำไหมถามตาสิตา น้ำไหม
ตา น้ำ
ไม่เอาเตะตาอยู่ตายน้ำมันมีสึよかったね。今度まだ来るね、お父ちゃんと三人で。
にじゅっさいになった。
にじゅっさい今何歳?はっさい。あとじゅうにねん。お。ตลาดนัดวันฝนตก ขนมสายไหม ลุง โอ้ย อีตนข้าเจ้าเนาะมือฝนตก
ของขายเนี่ย
แมน โอ้ยแม่เอ้ยหาก็แกงมากินมื้อนี่ <laughs> ยังพันเหมือนหมออยู่ อันนี้ขนมเบื้องนะคะ ขนมเบื้องมันวะ มีไส้หวานแล้วก็ไส้เค็มไส้เค็มสีส้มนะคะ ไส้หวานสีเหลือง อันนี้กินตั้งแต่อยู่ประถมนะคะ ตั้งแต่โรงเรียนประถมเนาะ
ห่วยว่าแม่นอนุบาลพุ่นล่ะ
เพิ่นขายตั้งแต่ประถม <laughs> อนุบาลจำไม่ได้แต่ว่ารู้อยู่แต่ว่าเพิ่นขายตั้งแต่อยู่ประถม
มีเจ้านี่ล่ะ
เออ
ยืนยาวมาตลอด
ยาวนาน นี่นะคะ มาเห็นก็ต้องแวะซื้อ อุ้ยสุดยอดเลย ซื้อไปฝากอาเกียว มันต้องแบบบ้านเขามันจึงแซ่บจังซี่ใส่ถั่วเยอะๆ
สุดยอดอีหลีวะ
เนาะ
ได้ถุงแล้วบ่
จ้าเชอรี่มานะคะ เดี๋ยวจะให้แม่ทำ อ่าซุป ซุปหอยเชอรี่นะคะ แล้วก็นี่ น้ำเต้าหู้ที่แนนชอบนะคะ ไม่ใส่น้ำตาล แล้วก็ซื้อ ลำไยช่วยแม่เพื่อนนะคะนี่ก็มีแต่คนรู้จักนะคะ นี่ ไอติมมาให้ลูกชาย ขนมเบื้อง ขนมเบื้อง
何これ。
これ甘いやつ。クレープみたいな。でしょ？
うん。
อร่อยไหม
เอาครับ
อร่อยครับ。これ甘いやつ食べたら、あの、しょっぱいやつ食べて。しょっぱいはあの、オレンジ。うん、そうそう、これ。ママ大好きのやつ。うん。น้ำเสร็จก็มาหาหลานแล้วนะคะ ใส่เสื้อเนี่ย ใส่เสื้อที่แนนซื้อมาให้จากเชียงใหม่นะคะ รอรอรอคือรอแท้ ตู้บัตรคือรอแท้ไปให้นัดเบิ้งเนี่ยค่ะนะ ไปให้นัดเบิ้งดู ไปให้นัดเบิ้งแน่รอบ่ พ่อใส่พอดีตัวล่ะ ใส่คือตัวล่ะ พอดีเลย บัตรนะคะก็ เอาโทรศัพท์มาให้แนนดูให้นะคะ แล้วก็ เขาจะดูเขาดูโทรศัพท์ได้นะ เขาทำเป็นนะคะ เขาก็ดูไว้ดูหวยนะคะ เพราะว่าเขาชอบซื้อหวยนะคะ ก็เลยแนนก็เลยนี่ ให้กด ติดตามอากิวเพราะว่าชอบหลานมากนะคะ ก็เลยบอกว่า นี่ติดตามอันนี้เลย นี่นะคะ ก็ให้อากิว จะได้ดูอากิวตลอดนะคะแนนก็เลยกดติดตามให้แล้วก็จะได้ไม่เหงานะคะ <laughs> สำหรับใครที่ยังไม่ติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะคะ โอ้ยพี่กว่าจ้าสวัสดีจ้า จักหน่อยก็ได้มือแล้วมาแป๊บเดียว <laughs> วันเสาร์นี่ละจ้า
กลับญี่ปุ่นเลยบอกหรือไปเที่ยว
ไปเที่ยวมาแล้ว ไหนค่ะ ฮะ ขอกินหน่อย
กูสิสร้างที่เอานี่
ขอกินหน่อยค่ะ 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 ขอกินหน่อย ขอกินหน่อยค่ะ ฮะบอ <laughs> ขอกินหน่อยค่ะ
อ้าถูบัวว่าสัตว์
ขอกินหน่อยค่ะ
แม่เขาบอก
บ๊ายบาย เอ้ยบ๊ายบาย
อ่านเอาปิ้งไก่เร็ว
อ่ะขอคืนขอ
ขอ
ขอ เฮ้ย ขอ เฮ้ยขอค่ะ ขอคืนขอเฮ้ยไปไปซะน่ะเอาคืนเด้มือเมือน่ะบ๊ายบายโอ้ย
บายบาย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายอันนั้นบ๊ายบายน้อง
บ๊ายบายค่ะ
หลานนะคะ สวัสดีค่ะ
มีค่า
สวัสดีค่ะเป็นไหมคะ สวัสดีค่ะเป็นไหมสวัสดีโอ้ยเก่งจังเลยเดี๋ยวขนมมาให้นะคะ เดี๋ยวขนมมาให้นะ
จ้า
ตะมุยถ่ายละ
ดีแล้วมั้ย
หวัดดีหรือยังหวัดดีก่อน
สวัสดีค่ะหรือยังเมื่อกี้
หวัดดีก่อนหวัดดีอีก
เมื่อกี้นี่สวัสดีค่ะสวยแล้วมาให้
หวัดดีอีกหวัดดีอีกอันนี้วางไว้ไม่แนนถ่ายรูปก่อนหวัดดีจ้า
ขอบคุณค่ะก่อน สวัสดีค่ะอ๋อกินเลยกินเลยลูก
หวัดดีจ้าหวัดดีจ้าก่อน
สวัสดีจ้าเมื่อกี้
ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้นี่สวัสดีแล้วนะไม่เป็นอย่างนั้นลูกนะ
ขอบคุณค่ะ
เอ้ย <laughs> งอนแล้ววันนี้
เก่งเก่งหวัดดีแม่แนนก่อน
สวัสดีค่ะอุ้ยเก่งจังเลยโอ้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เก่งเก่งมากเลยเก่งแท้เนาะ
พุ่นพุ่นพุ่นก็ได้ของกินพุ่น
เก่งเยี่ยม โอ้ยใจดีอีกตั้งหากที่ให้ตายอีก
พุ่นเอาให้ตา โอ้พุ่นเป็นห่วงตาที่สุดเลยนมนมนมให้ตา
โอ้ยใจดีขนาด
เสียงไว้พุ่นได้เห็นบ่
<laughs> เป็นตาซางบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายแม่แนนก่อน
เอ้ย หมวกกันฝนมันนี่คือเท่แท้วะ <laughs> ล้างเสร็จไปเอี่ยมอ่องไปหนึ่งตู้แล้วนะคะ แต่ตู้นั้นสกปรกมากเลย ตู้นี้กำลังล้าง พ่อกับแม่ไม่มีเวลานะคะทุกคน แมว <laughs> แม่ตาสีฟ้าสวยๆนะเมียวเมียว เมียวเมียวตาสีฟ้างาม เมียวแม่แมวซื้ออย่าง
ความจำในใครของบัว
เมียว
อะไร
เมีย
อ๋ออันนี้
ว คมบางว่า อืม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องเป็นแมวจรนะคะแต่ว่ามาอยู่นี่อ่ะตอนแรกคือโดนแมวอีกตัวหนึ่งกัดนะคะพ่อก็เลย พ่อก็เลยสงสารนะคะก็เลยเลี้ยง ตอนมาแรกๆนี่ก็คือแบบว่าแอบกินโน่นกินนั่นกินนี่นะคะแต่พอมาอยู่นี่แล้วก็คือแบบว่าพ่อพอพ่อเลี้ยงดีๆเขาก็ไม่กินแล้วนะคะไม่แอบกินไม่อะไรอย่างนี้นะคะ แต่บางทีแม่ก็บอกว่าไปแอบกินนกเห็นแต่ปีก เห็นแต่ปีกนะคะซ่อนอยู่ เห็นแต่ปีกอยู่แบบ แบบอยู่ในอยู่กลางอยู่อะไรนะอยู่ข้างเครื่องซักผ้านะคะ น้องแมว แม่จีหอมให้ ชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยค่ะ เราอยู่ในที่แบบนี้เราก็เลยชอบที่แบบนี้นะคะ ปิดร้านนะคะ เป็นเวลาที่ทุกคนต้องมาช่วยกัน พูดภาษา
ไป
พูดไปก็
เออ
เก่งจังเลย
เออ
ช่วยตาเหรอลูก้
โอ เก่งเว้ยเก่งเว้ย
เก่ง อืม ตู้อีกทีหนึ่งนะคะ
มามา เร็ว เอา ดึงไปนู่นนู่นนู่นเดินไปนู่นเออ
YouTube 基本基本。
ดึงไป เออแค่นี้แหละทำมันตานี่ เออ ไปดึงไป
うんうん。そうそう。
ดึงไป ดึงไปอีก
もうちょっとลูกもうちょっと。
ดึงขึ้นอีก เออพอ
もうちょっと。うん。このくらいでいいって。
เอาจับเชือกแค่นี้
もういいって。
เอาเอาใส่ครึ่งดีๆเออลงมาล่าง
うん、そうそう。うん、うん。
เออโอ้โจ้ชื่อโจ้ชื่อ
<laughs>
บาโจบาโจไอ้โจ้ชื่อโจ้ชื่อ
上手上手だって。
<laughs>
หัดเนื้ออย่าร้องไห้ให้อากูกับป๊าป๊านะคะ
เราไม่ได้ต้องจับไว้เลยถึงเงิน
อันนี้เอาซอสมาเอง <laughs> กลัวกินไม่ได้นะคะ
ใช่ค่ะ เอามาขอสิโอ๊
แล้วก็ ทำต้มยำกุ้งแบบง่ายๆให้ป๊าป๊านะคะ พ่อแม่ก็เริ่มบอกให้ แบบว่าเริ่มจัดของได้แล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลัวมันไม่ทันเวลาอีกสามสามวันนะคะ อีกสี่วัน แต่ว่ามันมีธุระเยอะต้องไปนะคะ
หอมใส่บ่
แกงหน่อไม้ส้ม
ไปเอาอันนั้นมา
ใส่ปลา
เขาเรียกว่า
ปลา
ปลาสังว
ปลาอหย่างสะงัว
สะหัว
ปลาสังวปลาสังวออกมาเนี่ย
ปลาน้ำโขง
แล้วก็ลาบนะคะ สุดๆ ลาบลาบ
สูตรอาหารลาว
อาหารอีสานบ้านเฮา สมผักแม่คันแซ่บๆ แล้วก็หม่ำกับปลาทู เหลือนะคะก็เอามากิน <laughs> แล้วก็ยำเน้นทำบ่แซ่บดอกตำบักหุ่งเหลือ ก็เอามากินเขาเป็นข้าวแลงเนาะจ้ะ
อร่อยจังเลยเว้ยบักหลายาย
เบื้องร้านแล้วก็
อร่อยเนาะ
อร่อยไหมลูก
อร่อยมากๆเลยอากิวอ่ะ
อร่อยไหมครับ อืม อร่อยครับป้าปาอร่อยไหม
บ่อร่อยแม่สิไป
อืม อร่อยครับ
บ่อร่อยบ่ได้เลยแม่เดี๋ยว
กินเนื้อปลาอร่อยใช่ไหม
ป้าจังไว้ให้กิน
มีละ อันอันกินข้าวตั้งแต่ห้าโมงนะคะ ไม่ได้กินด้วยกันสักวันกับหลาน สาวอ้วนกำลังลดหุ่น <laughs> ญาติได้ไปตัดกระเพาะ บอกนั่นบอกว่านั่นบอกว่าเดี๋ยวจะให้แม่พาไปหาหมอแล้วจะไปตัดกระเพาะ <laughs> ไม่ไป
หลายหลาย
ปลาจุกจะยีเบิร์ดเนี่ยปลาน้ำลาปลา
เฮ็ดหน่อยๆเนี่ยนะบ่ได้เฮ็ดหลายเด้อ
เป็นแต่แซ่บ
ไปกินมื้ออื่น
แซ่บอยู่
ปลาตักของกินไหมตักของกินไม่ถึงพอแล้ว แค่ยาเดินกินแล้วก็